เชิญท่านพิเชษฐ์ ตามด้วยท่านสำลีรักสุธีนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ร่าง แผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุงนะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วม20ท่านเนี่ยนะครับได้ให้ความเห็นไป ผมอยากจะเรียนถามท่านไว้เป็นคำถามว่า เมื่อความเห็นต่างๆได้ แนะนำท่านไปเนี่ยท่านจะไปปรับปรุงเล่มนี้ไหม นะครับ ที่เป็นเล่มจริงนะครับ แล้ว ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ท่านทำมาเป็นเล่มเนี่ยมันมาจากไหน มีองค์กรไหนหน่วยงานไหนที่ ร่วมกันสร้าง ร่างแผนการปรับปรุง การปฏิรูปประเทศเนี่ย หน่วยงานไหนครับองค์กรไหนที่ร่วมกับท่านแล้วสร้างมาเป็นเล่มอย่างนี้ ขอให้ใส่ ที่มาของข้อมูลลงไป เป็นภาคผนวกนะครับ ในเล่มจริงด้วย นะครับ ท่านบอกว่าการปฏิรูปเศรษฐกิจ นะครับ การปฏิรูปเศรษฐกิจของประเทศซึ่งจะต้องปรับปรุงเนี่ยนะครับ ความสามารถในการแข่งขัน นะครับความสามารถในการแข่งขันของประเทศ นะ ผมดูแล้วเนี่ยนะครับก็ คิดว่า ยังไม่ครอบคลุมและยังไม่สามารถที่จะ ทำให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้นคืนชีพมาอย่างรวดเร็วได้ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นนี้ นะครับท่านไม่มีแผนว่า จะทำให้เศรษฐกิจ ทุกระดับ ฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร เดือนพฤศจิกายน 2563 เนี่ยนะครับ หนี้สาธารณะของประเทศไทยเพิ่มขึ้นเป็น8ล้านล้าน เล่มนี้จะตอบโจทย์การแก้ไขหนี้สาธารณะของประเทศได้หรือไม่ ท่านให้กระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบ การค้า กับต่างประเทศและหาเงินเข้าประเทศเนี่ยนะครับ ท่านคิดว่าภายในปี 64-65 นี้ที่ท่าน ทำตัวชี้วัดไว้เนี่ยนะครับแล้วให้กระทรวงพาณิชย์ไปดำเนินการเนี่ยให้ประเทศไทยนะครับอยู่ในอันดับที่1ใน20ของโลกเนี่ยนะครับแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถกลายเป็นศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศ ขึ้น20%อันดับมูลค่าการลงทุน ทางตรงจากต่างประเทศในประเทศไทยอยู่ในอันดับ1ใน3ของอาเซียน มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ทุนจะมายังไงครับ ผมพูดในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ทุกครั้ง ที่ คณะของท่านเข้ามาแผนปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติเข้ามาผมพูดทุกครั้ง วันนี้ท่านไม่พูดถึงเมกะโปรเจกต์เลย ไม่พูดถึงว่าการจะปลดหนี้8ล้านล้านของประเทศไทยได้อย่างไรแล้วให้ประเทศไทยเข้าสู่ประเทศพัฒนาแล้วอย่างไรอย่างชัดเจนไม่มี ผมบอกให้ท่านเอาการขุดคลองไทยบรรจุในยุทธศาสตร์ชาติ สร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษขวานทองคลองไทย5จังหวัดภาคใต้ที่มีการขุดคลองพาดผ่าน ผมพูด ท่านปรับปรุงก็ไม่มีเมกะโปรเจกต์ที่จะทำให้ประเทศชาติได้พ้นจากความยากจนได้เลย ใครเขียนให้ท่านผมถึงถามที่มาว่ามาจากไหนเล่มนี้ มาจากนักวิชาการระดับไหนศาสตราจารย์คนไหนที่เป็นเบื้องหลังของท่าน การขุดคลองไทยเนี่ย5 ปีสามารถ ทำรายได้ให้กับประเทศ9ล้านล้าน กรรมาธิการวิสามัญขุดคลองไทยได้ศึกษามาแล้ว ท่านไม่บรรจุในยุทธศาสตร์ชาติเลย ไม่ได้บรรจุในแผนแม่บทในการพัฒนาประเทศซึ่งเป็นโครงการระดับโลก ผมพูดวันนี้และผมจะพูดต่อไป สภาพัฒน์ ทั้งในกรรมาธิการ ความมั่นคงแห่งรัฐทั้งกรรมาธิการวิสามัญเราได้เชิญท่านมาหมด ให้ข้อมูลไปหมด แต่ก็ไม่มีการใส่ใจในเมกะโปรเจกต์อันนี้ วันนี้ สถานการณ์โควิดปรากฏว่าบ่อนผุด ทั้งประเทศจับกันจนไม่หวัดไม่ไหว เขาขอให้ทำ Entertainment Complex ให้มีบ่อนการพนันอย่างถูกต้องบ่อนบนดิน ท่านได้สนใจบ้างไหม ขอให้ท่านเอาประเด็นเหล่านี้นะครับเอาเข้าไปใส่เพื่อสร้างชาตินะครับ ทำได้ไหมครับท่านที่นั่งอยู่นี้ ขอร้องนะครับว่าการจะหลุดพ้นจากความยากจนเนี่ยไม่สามารถที่จะ ส่งเสริม SME ส่งเสริมภาคเกษตร ให้เป็นเกษตรมีคุณภาพสูง มีคุณภาพสูงแล้วยังไงครับราคาสูงด้วยไหม ท่านประกันรายได้เกษตรกรได้ไหม ไปดูประเทศญี่ปุ่นนี่ครับคุณภาพสูงรายได้ก็สูงฐานะความเป็นอยู่ก็ดีขึ้น ท่านต้องเขียนไปด้วยว่าราคาจะทำยังไง คนไทยเก่งครับเกษตรกรไทยเก่งทำคุณภาพได้สูงสุด ในระดับโลกแต่ราคาท่านทำให้เขาได้ไหม มีอะไรเป็นหลักประกันหรือไม่ ขอร้องว่า เอา คลองไทย เอาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้5จังหวัดกระบี่ตรังพัทลุงสงขลานครศรีธรรมราชบรรจุในแผนแม่บท ในยุทธศาสตร์ชาติ ให้มีใน เล่มจริงได้ไหม จะมีใครไปช่วยท่านปรับปรุงทางด้าน เศรษฐกิจการแข่งขันระหว่างประเทศเนี่ย ถ้ามีเขตเศรษฐกิจพิเศษนักลงทุนต่างชาติทั่วโลกก็จะมาที่นี่แต่อยู่ดีๆให้เขามาโดยไม่มีอะไรไม่ได้ ฝากทุกท่านนะครับด้วยความปรารถนาดี ด้วยความรักประเทศด้วยกันทั้งนั้น ขอให้ใส่ไปในแผนแม่บท ยุทธศาสตร์ชาติและการปรับ ปฏิรูปประเทศด้วย ผมจะฝากท่านทุก3 เดือน ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ